สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยทั่วทั้งประเทศไทย แล้วก็ที่ทำงานในต่างแดนนะคะ ห่างไกลจากบ้านทุกๆท่านนะคะ ที่ไปทำงานหาเงินนะคะ ที่เข้ามารับชมในคลิปนี้ค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดูรถที่ยังโสดนะคะ อ่า เป็นหัวลากคัสซีอยู่นะคะ รอขึ้นกระบะค่ะ เป็นคันนี้เลยนะคะ อยู่ข้างหน้าเรานะคะ ชุดโครเมียมมาเต็มแบบนี้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแก้มซี่กระจังกันชนนะคะ แล้วก็พวกครอบกระจกนะคะ ที่ติดมาเนาะ เป็นหัวเมก้าแคปค่ะ คันนี้เครื่องติดรถคู่ตัวของคันนี้ค่ะ ลูกค้าเป็นเครื่อง เจ โอ แปด อี นะคะ สองร้อยสี่สิบ แรงม้า หก สูบ common rail เทอร์โบนะคะ ลูกค้าส่วนมากนะคะ บอกว่าเห็นว่าเป็นเครื่อง สองสี่ศูนย์ อ่า บอกว่าจะกินน้ำมันนะคะ ตามที่ลูกค้าเอาไปนะคะ ประหยัดน้ำมันดีนะคะ ลูกค้า เครื่องใหญ่แต่ว่าไม่ได้ใช้ออกแรงเยอะเนาะ อ่า น้ำมันประหยัดดีด้วยนะคะ สำหรับ แปด อี สองสี่ศูนย์ นะคะ ตอนนี้ก็กำลังลูกค้านิยมนะคะ เครื่องใหญ่แต่ว่าประหยัดน้ำมันนะคะ ก็แนะนำเป็น เจ โอ แปด อี เลยค่ะลูกค้า เมกาแคปคันนี้นะคะ เป็นเครื่อง แปด อี สองสี่ศูนย์ คัสซีนอกนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูภายในหัวเก๋งคอนโซลของคันนี้กันนะคะ หัวเดิมๆค่ะ มาเป็นสีขาวนะคะ คาดชมพูนิดนึงนะคะ ลูกค้า โอ้ ส่วนตัวนี้นะคะ เป็นคอนโซลสีดำด้วยนะคะ สำหรับเมกา แปด อี คันนี้ค่ะ คอนโซลหน้าเนาะ เป็นสีดำนะคะ ไม่ค่อยมีมานะคะ หายากนะคะ ตัวคอนโซลดำค่ะ ถ้าใครมองหา แปด อี อยากรับไปใช้งานก็แวะมาดูตัวจริงได้นะคะ สั่งสเปค สั่งกระบะ สั่งสี สั่งลายได้โดยตรงเลยค่ะ ลูกค้าที่อู่หรรษานะคะ อ่า สภาพภายในหัวเก๋งของคันนี้ก็มาประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราก็มาถอดซักล้างให้นะคะ ก็ถือว่าสะอาดนะคะ มาจากญี่ปุ่นคันนี้เนาะ อ่า ช่วงล่างนะคะ ลูกค้า คัสซีตัวนี้นะคะ ทางอู่เลื่อนช่วงล้อเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ รอขึ้นกระบะนะคะ ถ้าใครสนใจก็มาสั่งกระบะ สั่งสี สั่งลายได้เลยนะคะ สภาพ อ่า ถังลมค่ะ มาเป็นถังลมอลูมิเนียมนะคะ ลูกค้า ตามนี้เลย คัสซีเป็นคัสซีเลื่อนช่วงล้อแล้วค่ะ กระบะของคันนี้จะขึ้นความยาวอยู่ที่ สามเมตรหกสิบเซนนะคะ สภาพคัสซีค่ะ ลูกค้า แหนบก็เสริมเพิ่มเติมเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมใช้งานเลย คราวท้ายของคันนี้นะคะ ก็ประมาณนี้เลยค่ะลูกค้า ดูคัสซีอีกฝั่งหนึ่งเนาะ ฝนตกดีเลยค่ะลูกค้า ฝนตกบ่อยมากนะคะ แถวทางภาคชุมพลบุรีนะคะ ตกทุกวันเลย อันนี้ก็เลื่อนช่วงล้อเสร็จแล้วนะคะ ตามนี้เลย เดี๋ยวมายกหัวให้ดูเครื่องกันนะคะ อ่า ข้างล่างหัวเก๋งของคันนี้นะคะ มาสภาพนี้เลย ตามนี้นะคะ ลูกค้า บังโคลนค่ะ เกียร์ของคันนี้มาแบบนี้เลย เป็นเครื่องหกสูบนะคะ สองร้อยสี่สิบ แรงม้าค่ะลูกค้า โฉมหน้าเครื่องนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับรถคันนี้เนาะ ขุมกำลังค่ะ สองสี่ศูนย์ เครื่องแรงนะคะ ตัวนี้ ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ ตามที่ลูกค้าออกไปนะคะ ก็มีบางท่านมาออกคันที่สองนะคะ เป็นเครื่องตัวนี้ค่ะ บอกว่าใช้งานดีแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ เพราะว่าแรงมันถึงนะคะ ไม่ ไม่ได้ใช้กำลังมากนะคะ เวลาออกตัวค่ะ อ่า สวยๆเลย แปด อี คันนี้นะคะ ยังโสดด้วยนะคะ ถ้าสนใจอยากรับไปไว้ใช้งานในฤดูกาลที่จะถึงนี้นะคะ ก็แวะมาดูสั่งสเปคกระบะสั่งสีนะคะ เลือกลายตามที่ลูกค้าต้องการได้หมดเลยเนาะคันนี้นะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ